นะคะ วันแม่เราจะร้องเพลงอะไรดีเนาะสักเพลงเนี่ย ขอเพลงวันแม่ค่ะน้องตากับคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะพี่พัชรพันธ์นะคะพี่พัฒน์นะคะน้อง ย่าน้องนะคะให้หัวใจสีฟ้ามานะคะสีน้ำเงินมานะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะพี่พัฒน์นะคะเลิฟๆทุกท่านด้วย น้องตาคุณละไมนะคะขอบคุณทุกเรื่องทุกไรนะคะพี่พัดก็เลิกจิตนะพี่จิตาพี่คุณยายเจ้าก็คุณพรไพศาลนะคะ น้องตาคุณมุดนะคะ เฮ็ดเน่งก็พี่พัดนะคะ พี่พี่สาวยายวันก็สวัสดีนะคะ เลิฟจิตแค่ขอบคุณนะคะพี่สาวยายวันน้องตากับพี่สันสนีนะคุณยายกับคุณพัดนะคะ อืมอันนี้ใส่คุณยายวาดนะคะพี่พัดก็ ให้หัวใจมานะคะ พี่สาวยายวาดกับน้องย่าอบนะคะน้องตาคุณจิตาภานะคะพี่สันสนีกับน้องวาดนะคะพี่พัดกับคุณละไมน้องตาคุณพัดนะคะ น้องชันกับน้องละไมนะคะ คุณพรไพศาลคุณพัดสวัสดีครับผมรอคุณที่ศาลาสามครับ พี่พัดก็น้องต้านะคะ โอ้เพลงค่าน้ำหอมเราก็ร้องไม่เป็นนะคะ พี่พัดกับน้องต้านะพี่พี่สาวยวัดก็ คุณสันสนีนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องทุกแรงทุกแรงใจด้วยนะคะ เอาตัวไกลใจเงาดีกว่าเนาะ <laughs> มันมองเห็น พี่สันสนีก็เสร็จค่ะคุณพัดนะคะ นี่ก็โอ้ยใจกัดกอดพี่ศิริภาคุณยายว่าสวัสดีค่ะมีแต่โอ้โหสาวๆนะมั้ย <laughs> หนุ่มๆก็มีสามหนุ่มนะคะแล้วก็สี่สาวห้าสาวนะคะ สุริยันจันทรา ที่จากฟากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอที่เชื่อเชื่อ ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยันจันทรา หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคน เข้ามา เมตตา โท เรามันชาวนา